โคมันโดนเหยียดหนักหลังพลาดโทษดวลฟ้าขาว เสือใต้ออกโรงเซฟ คิงลีย์ โกมันปีกสปีดจัดจากเสือใต้วัย 26 ปี และโอเรยอง ชูอาเมนี่ ยอดมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากราชันชุดขาววัย 22 ปี โดนเกรียนคีย์บอร์ดรุมเหยียดหนักหลังพลาดจุดโทษเกมดวลอาร์เจนตินา 2-4 พาชาติตาไก่คว้าเพียงรองแชมป์ เสือใต้ปกป้องโคมัน บาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่จากเยอรมนี ออกโรงทวีตเซฟคิงลี่โคมันอย่างรวดเร็ว หลังจากกระแสด้านลบบนโลกโซเชียลมีเดีย FC บาเยิร์นขอประณามความคิดเห็นเหยียดผิวที่มีต่อคิงส์ลีย์โกมอง ครอบครัวบาเยิร์นอยู่ข้างคุณเสมอนะคิงส์ลีย์ คนเหยียดเชื้อชาติต้องไม่มีที่ยืนในวงการฟุตบอล โกมันส์และชูอาเมนี่พลาดจุดโทษฟุตบอลโลกรอบชิงเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เช่นเดียวกับบูกาโย ซาก้า มาคัส แรชฟอร์ด และจาดอน ซานโช ที่พลาดจุดโทษต่ออิตาลีเมื่อยูโรปี 2020 ที่ผ่านมา การผิดพลาดนำมาซึ่งแรงกดดัน และการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ชูอาเมนี่ยิงออกนอกกรอบประตู โกมองยิงติดเซฟของเอมี่ มาร์ติเนส ส่งผลให้ตาไก่ปาชัยไปอย่างน่าเสียดาย